สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นหมูชิ้นของเรานะคะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะนำเขามาฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นเมนูสไตล์เกาหลีค่ะ ทำเป็นแกงเผ็ดค่ะ แต่ว่าเนื้อเราเราเอามาแบบนี้เรามายีให้เขาอ่ะเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เรานำไปทำเป็นแกงอีกทีค่ะ ถ้าเป็นเนื้อวัวนะคะ ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเนื้อหมูก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบของเราก็จะมีหัวไชเท้า มีต้นหอม หอมหัวใหญ่ มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงแบบของเกาหลีก็เป็นประเภทชิงคันจัง แล้วก็มี ในผงนัวผงปรุงรสพริกไทยป่น มีน้ำพริก ที่ใช้สำหรับทำแกงเผ็ดนะคะ ขอ จัดการตรงนี้ก่อนนะคะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะ ฉีกออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วในส่วนประกอบของเราก็จะมีหัวไชเท้านะคะอันนี้หัวไชเท้าของ เกาหลีนะคะนี่ก็จะเป็น มามีม้าเนยเราเราโขลกเรียบร้อยแล้วจะเป็นหยางพานะคะหยางพาหอมหัวใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นมู โคชูนะคะ เป็นช่องยางโกชู อันนี้ก็จะเป็นผ้าค่ะเออ จุ้ยพาย ทำการหั่นค่ะ แล้วก็หั่นพอดีคำนะคะ จะทำเป็นเส้น หัวไชเท้าเกาหลี ก็จะมีลักษณะ ใหญ่ของบ้านเรานะคะ นี่ก็แยกส่วน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้หมดค่ะ มีผักอย่างอื่น ผักกาดผักอะไรใส่ก็อร่อยนะคะ ผักก็เราเอาตามที่เรามีนะคะ ทุกคนค่ะ ที่เกาหลีจะผักจะไม่เยอะเหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเราก็ปลูกเองหาทำอะไรได้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ แล้วเราจะหั่นผักให้หมดนะคะ แล้วก็ ทำกับข้าวกันต่อค่ะ นี่ก็ โอเค พริกของเราก็จะหั่นเฉียงนิดๆหน่อยๆนะคะ ใส่เยอะก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เด็กก็ชอบ แล้วต้องใช้พริกที่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นชงยางกุชูฮุ่งชงยางกุชูแบบนี้ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นอีกสีส้มๆจะเผ็ดมากนะคะทุกคนมาเตรียมทำกันเลยค่ะ มาเทน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เราจะผัดกระเทียมค่ะ นำกระเทียมลงมาผัดค่ะ ผัดกระเทียมพอให้หอมแล้วเราจะนำพริกป่นมาผัดนะคะ เป็นพริกป่นเกาหลีสำหรับทำ กิมจินะคะ พริกป่นก็จะมีหลายแบบค่ะ จะมีแบบเผ็ดมาก เผ็ดปานกลาง แล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ โอเคแล้วเราก็นำพริกป่นลงมาผัด ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟแรงไม่ได้ค่ะถ้าใช้ไฟแรงพริกเราก็จะไหม้ ก็จะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็นำพริกสดลงมา ผัดไปด้วยกันพอให้เขามีกลิ่นหอมแล้วเราจะ เติมน้ำลงไปนะคะ โอเคค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆแล้วก็เติมลงไปค่ะแล้วก็ ต้มน้ำ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะเอาเนื้อลงไปต้มค่ะ แล้วเราก็จะเติมในส่วนของซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว นี่ก็เป็นชินคันจังนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ปรุงรสใส่ลงไป เติมมนหยอดลงไปนะคะ รสชาติก็จะออกมาเหมือนแกงเผ็ดนะคะเผ็ดๆแต่ไม่เผ็ดมากหรอกค่ะเพราะว่า มีเด็กกินด้วยนะก็จะมีรสชาติเผ็ดกลมกล่อมอร่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้าลงไปค่ะ ผักต่างๆเอาลงไปนะคะเนื้อที่เราฉีกเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วก็เอาลงไปค่ะ ต้มให้ผักสุก ก็กินได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยเห็ดเข็มนะคะ ใส่เห็ดเข็มลงไป เติมด้วยหอมค่ะแล้วก็ต้นหอมของเราเติมทีหลังค่ะ นี่ก็ปิดฝารอให้ผักเราสุกค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ชิมตามรสชาติที่เราต้องการค่ะ ปิดฝารอเขาสุกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูแกงเผ็ดสไตล์เกาหลีค่ะโรยด้วยต้นหอม มาดูข้างล่างกันนะคะว่าเนื้อก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะสดร้อนๆคล่องคอมากค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ